สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ โค้ชอ๊อดออกโรงขอโทษคนไทย ยืนยันบุ๋มบิ๋มไม่ใช่คนแบบนั้น โค้ชอ๊อดขอโทษคนไทย ปมบุ๋มบิ๋ม นักตบสาวแชร์ข้อความด้อยค่าประเทศ เชื่อเจ้าตัวเผลอเลอ ยืนยันตัวตนไม่ใช่คนแบบนั้น ยกเป็นบทเรียน จากกรณีประเด็นดราม่าร้อนกรณีนางสาวชัชชุอรโมกศรีหรือบุ๋มบิ๋มนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทย แชร์ข้อความในสตอรี่อินสตาแกรมหรือ ไอ จี ซึ่งเป็นข้อความวิจารณ์สถานการณ์การเมืองในประเทศไทย และมีการด้อยค่าประเทศไทย ล่าสุดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จ่าอากาศเอกเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร หรือโค้ชอ๊อด อดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ปัจจุบันทำหน้าที่ประธานฝ่ายเทคนิคสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้ชี้แจงเรื่องนี้กับทีมข่าวท็อปนิวส์ โดยยอมรับว่าเป็น ไอ จี ของน้องจริง ซึ่งจากการสอบถามเจ้าตัว เจ้าตัวไม่ได้เขียนเอง แต่แชร์ข้อมูลจากคนอื่นมา อย่างไรก็ตามหลังจากเกิดเรื่อง ตนและผู้บริหารสมาคม ต้องขอโทษผู้ที่เกี่ยวข้อง และคนไทยในเรื่องนี้อย่างมาก ขณะนี้กำลังหาทางออก เบื้องต้นโค้ชที่ดูแลได้พูดคุยกับน้องแล้ว ทราบว่าหลังเกิดเรื่องน้องก็เสียใจร้องไห้ทั้งคืน ประเด็นนี้สมาคมขอเรียนว่าที่ผ่านมาหลายสิบปี สมาคมไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้เลย กรณีนี้น่าจะเป็นการเผลอเลอไม่ได้ดูให้ละเอียด และแชร์ข้อมูลไป ตัวบุ๋มบิ๋มก็เด็กมากอาจจะมีวุฒิภาวะไม่เพียงพอ แต่ตนยืนยันเขาไม่ได้ใช่คนมีความคิดแบบนี้ เชื่อว่าเรื่องนี้จะเป็นบทเรียนให้กับเขา โค้ชอ๊อดกล่าวต่ออีกว่า ตอนนี้บุ๋มบิ๋มเป็นความหวังสูงสุด เป็นตัวตบหัวเสามือหนึ่งของประเทศไทย เป็นอนาคตที่ดีของสมาคม อยากฝากเรื่องนี้เป็นบทเรียนให้กับนักกีฬา หรือผู้ที่มีชื่อเสียงทุกคน การกระทำอะไรต้องมีสติ แยกแยะประเด็น ดูว่าอะไรสมควรที่จะแชร์หรือไม่ อ่านให้ดีก่อน ไม่ใช่เพื่อนแชร์อะไรมาก็แชร์ไป ทั้งนี้ปัจจุบันตัวบุ๋มบิ๋มเก็บตัวที่โคราช เพราะสมาคมต้นสังกัดเตรียมเป็นตัวแทนของประเทศไทย ในการแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสร ชิงแชมป์เอเชียที่โคราช ซึ่งวันสองวันนี้ตนจะเดินทางไปโคราช อาจจะแวะไปหาน้องเพื่อไปพูดคุย ตนเป็นคนพบเขาตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี เป็นดาวรุ่งที่จังหวัดบุรีรัมย์ จากนั้นเจ้าตัวก็ติดทีมชาติชุดใหญ่ไปแข่งชิงแชมป์โลกที่อิตาลี คนในวงการวอลเลย์บอลทั้งโลกตะลึง เพราะเป็นเด็กที่มีอายุน้อยที่สุดที่เข้าแข่งขันรายการชิงแชมป์โลก ซึ่งสมาคมวางตัวเขาให้เป็นผู้เล่นหลักของทีมชาติแทนรุ่นพี่ๆ เขาเป็นเด็กดีไม่มีอะไรเลย ติงตองด้วยซ้ำ กุ้งกิ้ง เล่นตามประสาเด็กขนาดอายุเท่านี้ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม เขาไม่มีเส้นทางที่จะไปทางนั้น การจะไปเขียนต่อว่าด่าใครบุ๋มบิ๋มไม่เคยเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่เลย ผมรู้จักเขาเป็นสิบปีแล้ว ตอนนี้อายุ ยี่สิบยี่สิบเอ็ด ปีก็เป็นอย่างนั้น เขาไม่มีจิตใจทางนี้เลย โค้ชอ๊อดกล่าวถึงตัวตนของบุ๋มบิ๋มนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวล่าสุดนะครับที่ เอ่อ อดีตโค้ชทีมชาติไทย ซึ่งมาออกโรงขอโทษแทนคนไทย แล้วก็ยืนยันตัวตนบุ๋มบิ๋มนะครับว่า เอ่อ บุ๋มบิ๋มไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้ รบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ